เขาด่ามาเราก็ด่าไป เขาโกรธมาเราก็โกรธไปเขาเลวเราก็เลวไอ้ความโกรธความด่าเนี่ยมันเป็นความเลวไม่ใช่ความดี คนที่ด่าคนนะท่านอย่านึกว่าเขาดีนะเขาเลว ในเมื่อเขาเลวแล้วเราก็จะเลวตอบไอ้สภาพความเลวก็สภาพของเขาคล้ายๆกับสุนัขเน่า สุนัขเน่ามันเหม็นมันเลวไม่มีใครต้องการเรามีสภาพเหมือนกับใบตอง ถ้าสุนัขเน่าลอยมาเราใบตองไปห่อสุนัขเน่าถึงแม้ว่าเราจะไม่เน่ามันก็มีกลิ่นเหม็นติดใบตอง ใบตองจะไม่เน่าก็มีกลิ่นเหม็นเช่นใดถ้าเขาด่าเราเราด่าเขามันก็เน่าเท่ากัน ฉะนั้นเมื่อเขาด่าเรามาเขาเลวก็ปล่อยเขาเลวไปแต่ผู้เดียว เราอย่าไปนั่งเลวกับเขา จึงกล่าวว่าคนที่ไม่โกรธตอบเขานั่นเป็นคนดี คนตอบเป็นคนเลว จำไว้ตรงนี้แล้วก็เอานำไปประพฤติปฏิบัติแล้วก็ทำกายทำใจไว้พร้อมนะครับ ท่านจงอย่านึกว่าท่านจะไม่ถูกเขาด่า ท่านจงอย่าคิดว่าจะไม่ถูกใครเขาแกล้ง และจงอย่าคิดว่าจะไม่มีใครเบียดเบียนท่าน และจงอย่าคิดว่าอารมณ์โกรธนี้นั้นจะไม่เกิดขึ้นกับใจของท่านแต่คิดแบบนี้ก็ประมาทเกินไป เป็นอันว่าเราเราท่านท่านทั้งหลายก็เคยโดนกันมาแล้วทุกคน เวลาเขาด่ามาเราก็ด่าไปเขาโกรธมาเราก็โกรธไปมันเป็นความสุขและความทุกข์ เราก็เห็นได้ว่ามันก็เป็นความทุกข์ไม่ใช่ความสุข ทีนี้เราลงมาคิดใหม่ว่าเขาด่ามาเราก็ไม่ด่าไป เขาโกรธมาเราก็ไม่โกรธไปอยากจะด่ายังไงก็เชิญด่า อยากจะโกรธยังไงก็เชิญโกรธใจเราก็เป็นสุขมีความเป็นสุขสบาย อารมณ์ใจก็สดชื่นไอ้คนด่าคนโกรธก็บ้าไปคนเดียวเท่านั้น เมื่อเขาอยากจะบ้าก็บ้าไปเราก็ไม่บ้า อันดับแรกจะต้องใช้ขันติคือความอดใจ หรืออุเบกขาพยายามวางเฉย ในตอนต้นก็ควรจะใช้คำว่าพยายามวางเฉยคือพยายามอดกลั้น เมื่ออดกลั้นนานๆพยายามนานๆเข้าความเคยชินไม่เกิดมันก็มีอารมณ์เฉยเป็นอุเบกขาปกติ อยากจะด่าก็ด่าอยากจะว่าก็ว่าอยากจะโกรธก็โกรธตามเรื่องของนายฉันไม่เกี่ยว